안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวินวันนี้อยู่กับเกมรถซิ่งวิ่งสร้างตัวนะครับน้อนๆก็เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็ มาเลยครับ ใส่ทองขับแว้นปากแดงดึงสกอยฉีดขาดวอยวอยปาดเปียวเสียวฝาว เอาไง scatter สักหน่อยไหมอะ เอาไงเดี๋ยวลองกดเองก่อนละกันนะทุกคนเราก็เปิดไปที่ bet หนึ่งร้อยบาทกับทุนเพียงแค่ สิบเค เท่านั้นโอเคจังหวะนี้วายมาได้มาอีกสามร้อยบาทนะ และยังไงต่อยาวไป ยาวไป ยาวไปอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยลุ้น scatter ไอ้บ้า ไม่ต้องซื้อเลยถ้าซื้อก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย นะแต่นี่คือเข้า free game อย่างง่ายอ่ะ ดอกแรกมาสองร้อยบาทและจัดไปอีกเจ็ดร้อยยี่สิบโอ้โหมามาไม่หยุดไม่ฟรีสเกลือเลยนะทุกคน free spin นะ โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดอกนี้ได้มาอีก สี่พันสองร้อย และได้มาอีก ห้าพัน หมุนสุดท้ายยังไงโอ้โหได้มาอีก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ โอ้โห เกินไปไหมอะเกมเนี้ย โอ้โห อย่างไวอะ เกมรถซิ่งอะบวกเร็วจริงอะโคตรซิ่งอะ ไป เดี๋ยวเราไปกันต่อโอ้โหได้มาอีกแปดร้อยสี่สิบ ยังไงยังไงโอ้โหวายวายว่าวไปนะ ยังไง วายอีกเออได้มาอีกร้อยหกสิบ ยังไม่หยุดเกมเด็กแว้นจังหวะนี้ต้องมาเทวดาตัวน้อย <laughs> ไป โอ้ยได้มาอีกร้อยหกสิบลองซื้อแม่งเลยละกัน เจ็ดพันห้าร้อย ไหนๆก็บวกมาแล้วเมื่อกี้ เอาวะ เอาหน่อยโว้ย มา ซื้อ scatter ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะ ยังไงดอกแรกได้มาแปดสิบอยู่ที่คูณสองนะทุกคนและได้แปดสิบอีกอยู่ที่คูณหกนะ เอ้ยเอ้ยขอร้องน้องอย่าว่าว ขอร้องน้องอย่าว่าว ตอนนี้อยู่ที่คูณแปดแล้วนะ ยังไงต่อได้มาอีกพันสองแปดสิบนะ อุ๊ยอุ๊ย อย่าว่าวขอร้องน้องอย่าว่าว ขอแค่นี้พอ ขอร้องน้องอย่าว่าว ขอแค่นี้พอ ยังไงโอ้โหดอกนี้มาอีก สี่พันสี่ร้อยแปดสิบ ดอกสุดท้ายจังหวะนี้ก็ได้มาอีก หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วทุกคนสวยงามตามท้องเรื่องไม่เกลือแล้วนะเราเบ็ดเอ้ยเราซื้อไป เจ็ดพันห้าร้อย นะได้มา สองหมื่นหนึ่งพัน โอ้โหเกมเด็กแว้นนี่มันของจริงว่ะ เอาไง บอกแล้วใครที่ยังไม่เคยเล่นนะ ไปจัดกันดูได้เกมเด็กแว้นช่วงนี้โคตรแจกอะฝากไว้ด้วยละกันนะครับน้องๆเกมเด็กแว้นใครอยากทดลองเล่นก็ไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะน้องๆ